สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่อง ฟาร์มอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูของเรานะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามาใน Facebook นะครับว่า เติมอาหารนะครับเติมยังไงก็คือพอเราทำกำมังฟักไปแล้วเนี่ย พอ 15-16 วันตรงนั้นนะครับ ด้วงมันจะเริ่มกินอาหารจนยุบแล้วนะครับอาหารก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วก็เลยมีคำถามว่าแล้วถึงตอนนี้เราจะเติมยังไงวันนี้เป็นการเติมอาหารด้วยสาคูนะครับด้วยสาคูเติมอาหารด้วงที่เราฟักด้วยสาคู เติมกับสาคูนะครับเติมกับสาคูทีนี้เรามาดูว่าผสมยังไงนะครับบางคนเขาก็เติมสาคูเปล่าๆไม่ผสมนะแต่ว่าผมจะผสมทุกขั้นตอนที่เราใช้อาหารนะครับจะผสมทุกครั้ง ทีนี้เรามาเตรียมอาหารที่จะไปเติมกันนะครับ เวลาเติมเนี่ยผมจะผสมอย่างนี้นะครับก็คือ สาคูเนี่ยเกือบเต็มกำมังนะครับแล้วก็ อาหารหมูเนี่ย4แก้ว 4แก้วก็ประมาณ8ขีดนะครับ คือเราผสมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่เติมแล้วเราก็ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เราเลือกอาหารหมูชนิดที่ละลายยี่ห้อที่มันละลายน้ำเร็วนะครับ คืออาหารหมูที่ละลายน้ำเร็วเนี่ยเม็ดมันจะออกสี หม่นๆสีเทาๆนะครับถ้าอาหารที่เม็ดสีขาวๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะละลายน้ำช้า ถ้าเรามีตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกอาหารหมูที่เม็ดสีดำๆนะครับ เม็ดสีดำๆสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาล อย่างนี้นะครับเม็ดสีอย่างนี้นะครับ สีเข้มๆหน่อยถ้าเป็นสีขาวๆมันจะละลายช้า เวลาเรามาคลุกอาหารอย่างเงี้ยเราต้องรอให้มันละลายซึ่งมันทำให้เราเสียเวลานะครับ อันนี้เราแค่คลุกให้มันเข้ากัน ถ้าเราคิดว่ามันเข้ากันดีแล้วนะครับก็ ตบให้มันแน่นเลยนะครับ ตบให้แน่นเลยจริงๆการเติมอาหารมันทำได้หลายวิธีนะครับแต่ว่า วิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับใช้เป็นประจำก็จะเป็นวิธีนี้ แล้วเราก็ ใส่น้ำไปเลยครับ4ขัน สาคูกะมังหนึ่งนะครับ อาหารหมู4แก้วน้ำ4ขัน ใส่ไปเลยนะครับให้มันแบบ แฉะไปเลยนะครับ นี่ น้ำอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะดูดลงไปเองนะครับทั้งอาหารหมูทั้งสาคูเนี่ยมันจะดูดน้ำลงไปเอง สาคูอาหารหมูแบบนี้ละลายน้ำไวนะครับ เห็นไหมครับ ละลายหมดแล้ว คือพอเราใส่น้ำปุ๊บเราเอามาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้อาหารหมูละลายหลายนาทีอยู่ ทีนี้มาดูด้วงของเราที่เราจะเติมอาหารนะครับ นี่ ด้วงพอ 14 15 16 แต่กะละมังนี้มันเลยแล้วนะครับ เราสังเกตจากสีอาหาร สีอาหารจะดำแล้ว กะละมังนี้มันเลย 16 วันแล้วมันเลยจุดที่เรา ควรจะเติมได้แล้วนะครับ ถ้าอาหารสีเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ เอา ด้านบนนะครับ กวาดด้านบนออกทิ้งไปหน่อยนึง เพราะด้านบนเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันก็ คือเป็นพวก ของเสียแล้วนะครับ มันไม่มี คุณค่าทางอาหารแล้ว แล้วก็กวาดทิ้งไปนะครับ เนี่ยพอ หลายๆวันเราจะเห็นว่าด้วงตัวเล็กๆมันจะอยู่หน้าอาหารนะครับ เพราะว่าด้วงเนี่ยมันจะกินอาหารจากก้นกำมังนะครับ มันจะกินอยู่ก้น ตัวใหญ่มันจะกินอยู่ก้นนะครับ ตัวเล็กเนี่ยมันไม่สามารถลงไปกินอยู่ก้นกับตัวใหญ่ได้ เพราะว่ามันโดนไล่ที่ขึ้นมานะครับ ลงไปมันก็จะโดนตัวใหญ่กัด มันก็ต้องมาหากินอยู่ข้างบนเนี่ย ซึ่งอาหารข้างบนมันหมดแล้ว มันก็จะไม่โตนะครับ ถ้าเราไม่เติมไอ้พวกนี้มันจะไม่โตแล้วมันก็จะตายไปในที่สุด เพราะข้างบนเนี่ยมันไม่มีอาหาร พอมันจะลงไปข้างล่างมันก็ไปเจอไอ้ตัวแบบนี้นะครับ เจอตัวแบบนี้มันก็โดนไล่ขึ้นมาข้างบน ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ นี่คือ อยู่ประมาณเกือบ20 วันเลยนะครับ นี่คือระยะที่เราต้องเติมอาหารละ ก็จริงๆเราไม่ต้องไปคุยมันนะครับ เราเอาอาหารที่เราผสมเนี่ย ครับเติมได้เลย โรยลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นอาหารเรานะครับ คืออาหารเก่าเนี่ยว่ามันแห้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันแห้ง เราก็ผสมอาหารให้ แฉะหน่อยนะครับ เติมลงไป เพื่อให้มันปรับสม เพื่อให้มันปรับกันให้มัน balance กันให้กลับมาอยู่ใน ความชื้นความแฉะที่มันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราเลือก มันมี หนอนแมงหวี่เราก็จะเลือกออกไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ จะเลือกเอา อาหารเก่าเนี่ยทิ้งไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ระวังติดตัวเล็กไปด้วย ตัวเล็กเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวหน้าอาหารนี่แหละ อาหารนี้ที่ผมเลือกไปก็จะเอาไปใส่กระมังแล้วก็พักไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ พักไว้อาทิตย์หนึ่งเพื่อว่าเผื่อมันมีตัวเล็กปนอยู่ในนี้นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเอามันไปทิ้ง อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอามันเลือกหาเอาตัวเล็กมาขุนใหม่ กระมังนี้ก็ ไม่ถือว่าดกมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์พอดีพอดีก็คือไม่ต้องแยกขุน เติมอาหารอย่างเดียวได้กำลังนี้ เราก็เติมแฉะหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแห้ง เติมแฉะเราก็ อาหารเราผสมไว้ไม่แฉะนะครับ ถ้าเราเติมแฉะเราก็ เติมน้ำไปตรงกลางหน่อยหนึ่ง ให้ตรงนี้มันแฉะนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงนี้มาเติม ข้างๆมันก็ยังแห้งอยู่เหมือนเดิม เติมแฉะนะครับ นี่แฉะน้ำต้องไหลอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่เอาอาหารเนี่ยมาโรยข้างบนให้เขาแค่นั้นเอง เดี๋ยว ตัวหนอนด้วงมันก็จะดึงเอาอาหาร นี้นะครับ ลงไปข้างล่าง ลงไปกินกันอยู่ข้างล่างเอง ส่วนตัวเล็กที่อยู่ข้างบนมันก็จะได้อาหารใหม่นะ มันก็จะไม่ตายแล้วมันก็จะโต อีกสัก 10 วัน 15 วันก็จะโตไปเท่าตัวใหญ่นะครับ โตไล่กันไป ทีนี้เราเติมเนี่ย เราเติมไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ เติมพอให้มันปิดหน้าอาหารเก่าแล้วก็ ท่วมอาหารเก่าขึ้นมานิดเดียวก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ตลอดการเลี้ยงเนี่ย อาหารเราจะไม่เกินครึ่งกะละมัง อาหารจะไม่เกินครึ่งกะละมังเลย เต็มที่ก็ครึ่งกะละมังนะครับ ตลอดการเลี้ยง อันนี้คือการเติมอาหารด้วยสาคูนะครับ ในครั้งแรก ก็คือเมื่อด้วงอายุ 15-20 วัน ถ้าเกิน 20 วันไปแล้วอาหารจะเสียนะครับ เวลาเราเติมเนี่ย เราต้องเก็บอาหารเก่าออกอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง โอเคนะครับ เราเติมไว้อย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งนะครับ พออาทิตย์หนึ่งปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนสภาพมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือหลังจากเติมอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ด้วงมันก็จะ ไล่เอาอาหารเสียนะครับ ขึ้นมาไว้ข้างบนอีก เราก็ เลือกเอาอาหารเสียข้างบนนี้ครับ ทิ้งไปอีกนะครับ ทิ้งไปไม่ต้องมากนะครับ ทิ้งไปสัก ส่วนหนึ่ง อันนี้คือเสียแล้วนะครับ ทิ้งไปส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะมี ตัวเล็กไม่กี่ตัวแล้ว ไอตัว เหมือนตัวเล็กๆนะครับ มันก็ จะใหญ่ขึ้นมาเพราะมันได้อาหาร เดี๋ยวเราก็จะเอาอาหารเก่านะครับ ทิ้งไปหน่อยนะ สังเกตว่านะครับ นี่คือร่องรอยอาหารยุบลงไปนะครับ นี่ร่องรอยอาหารยุบลงไป จากที่เราเติมไว้ อันนี้คือเติมรอบแรกไปแล้วนะครับ คือเราทำแบบนู้นไปแล้ว นี่เราจะเติมรอบที่สอง หลังจากที่เราเติมรอบแรกไปประมาณ1อาทิตย์นะครับ มันก็จะกินอาหารหมดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องเติมให้เขาอีกครั้งหนึ่ง กำมังนี้เราจะเห็นว่า ความแฉะนั้นได้นะครับพอดีกำลังดี ความแฉะกำลังดีแล้วด้วงก็จะมีไซส์ใหญ่ๆแล้วนะครับ อันนี้คือด้วงที่อายุประมาณ20กว่าวันแล้ว22 23วันแล้วนะครับ ก็จะมีไซส์นี้ จะมีด้วงไซส์นี้ละ เราก็เอาอาหารเก่าออกไปส่วนหนึ่ง ความหนาแน่นประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับ ไม่แน่นมากแล้วก็ ไม่หลงเหลงมากถ้าด้วงน้อยเกินไปอาหารเราก็จะแน่นนะครับ ถ้าด้วงเราเยอะเกินไปอาหารจะหมดไวแล้วก็ด้วงจะไม่ค่อยอ้วน เราก็ต้องกะประมาณเอานะครับให้มันพอดีพอดีคือถ้าเราทำไปสักพักเนี่ยเราก็จะ กะได้นะครับว่าด้วงความหนาแน่นประมาณนี้มันพอดีไหมมันอยู่ใน ประมาณกี่ตัวต่อกำมัง นี่เราก็เลือกอาหารหมดเลยถ้ามันความชื้นมันดีอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องเติมแฉะเราเติมพอดีแล้วก็ขอบกำมังนะครับมาเติม เพราะว่าตะกี้เราเติมน้ำเราเติมแต่กลางนะครับน้ำมันจะไม่ซึมมาทางขอบนะมันก็อยู่แต่ตรงนั้นแหละ ขอบก็ยังพอดีอยู่ ขอบไม่ได้แฉะไปด้วยนะครับตามขอบกระมัง หรือถ้าเราจะเติมแห้งกว่านี้นะครับถ้ามันแฉะกว่านี้เราจะเติมแห้งกว่านี้ เราก็บีบเอาน้ำออกไปได้นะครับบีบเอาน้ำออกแล้วก็เอาไปเติม ก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่เราจะใช้เทคนิคอะไร ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้ มันแฉะนะครับแต่เราจะเอาแห้งแล้วก็บีบน้ำทิ้งไป บีบน้ำทิ้งไปแล้วก็มาเติม ก็เหมือนครั้งแรกนะครับเหมือนการเติมครั้งแรกเติมแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ต้องให้มากนะครับไม่ต้องให้เยอะ เราเน้นเติมบ่อยเราไม่เน้นเติมเยอะนะครับเพราะเติมเยอะเนี่ย เสี่ยงที่อาหารจะเสียได้ นี่นะครับ เติมแค่นี้อาหารจะไม่ถึงครึ่งกระมัง โอเค ผ่านไปอีก1สัปดาห์นะครับนี่ก็จะเปลี่ยนสภาพมาเป็นแบบนี้จะด้วงก็จะ ตัวใหญ่ขึ้น อย่างนี้ประมาณ1เดือนนะครับ ประมาณ1เดือนแล้ว เราก็จะเติมให้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเก็บ เติมเหมือนเดิมนะครับเติมเหมือนเดิมเลย สาคูเติมง่ายนะครับไม่เหมือนมันนี่จะเติมยากกว่า ไปไหนกันนะ เห็นเดินไป นี่นะครับเติมครั้งที่3ก็หลังจากเติมครั้งนี้เราก็จะเก็บด้วง ขายได้แล้วนะครับเติมครั้งนี้อีกอาทิตย์หนึ่งด้วงก็จะตัวใหญ่พร้อมที่จะขายได้แล้ว ก็ นี่นะครับ เติม3ครั้ง เติมครั้งที่1เติมครั้งที่2เติมครั้งที่3เติม3ครั้งสำหรับการเลี้ยงด้วง1รุ่นนะครับเติมครั้งที่3เนี่ยถ้า เราเก็บด้วงแล้วยังมีตัวเล็กอยู่เราก็ต้องขุนต่ออีกนะครับต้องเติมอีกครั้งเป็นครั้งที่4แต่ถ้ามันโตเท่ากันหมดเราเก็บหมดก็ จบไปนะครับจบรุ่นไป นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าเราเติมอาหารกันยังไงก็ เอาไป ทำตามได้นะครับไม่มีการ สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดก็เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ